นี่คือแม่ไก่ไข่ที่ว่าขายอยู่ตัวละสองร้อยแปดสิบครับ แต่ละตัวจะน้ำหนักไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมนะครับ ผมอยู่นนทบุรีครับอยู่ปากเกร็ดครับ วิ่งไปส่งที่บ้านท่านและเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เน้นใกล้ไข่จริงๆนะครับ ไม่ต้องไปเลี้ยงนานของเราเน้นจะเน้นใกล้ไข่จริงๆนะครับ ติดต่อมานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ ไก่เป็นไก่สายพันธุ์ไฮบริดครับ เป็นสายพันธุ์ไฮบริด ตัวใหญ่ขนพองนะครับ คำว่าขนพองก็คือขนเรียบและพองนะครับไม่ใช่ขนยุ่งและพองนะครับ แบบนี้นะครับตัวละสองร้อยแปดสิบ เก็บเงินปลายทางได้ครับเป็นแม่ไก่ที่พร้อมไข่จริงๆวัคซีนครบครับ